สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Mr.Suksan วันนี้เราเจอกันในเกม Arcana Tactics เหมือนเดิม วันนี้ ผมจะมา แนะนำ Arcana ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก่อนนะครับ Arcana ตอนนี้ผมใช้เป็นดวงดาว The Star มันจะมี สี่แผงหลังนะครับ ที่เพิ่มพลังโจมตี Attack ทางกายภาพและเวท อ่าต่อไปนักพจน์ลดความลดค่าความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับจาก monster ลดลง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สังฆราชเพิ่มความเสียหายให้ กายภาพทั้งหมดที่ทำต่อฮีโร่วงเล็บฮีโร่ทุกตัวนะครับ และสุดท้าย ฮีโร่จากร้านค้า gem ราคาจะลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปถ้า ชอบก็ฝากกด like กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เจอกัน มาฮะ มาต่อกันเลยที่ด่าน เจ็ดจุดหก เนาะ เคลียร์สามดาว มีโลสองตัวอยู่ในปาร์ตี้ แล้วก็ไม่มีฮีโร่สามดาวอยู่ในปาร์ตี้นะครับ ไปกัน ฮีโร่โลฟผมยังดูอยู่ว่าทำเป็นตัวอะไรดี อ่า ขึ้นเป็นดูดก่อนแล้วกันฮะ ใช้ ตัวคู่ผสมรอไปก่อน เอาอะไรดีครับ เอาละหาทำแล้วยังไม่ได้เลือกตัวเลย เอาเป็นเดอร์วิดสักกันครับ ธาตุมืด ตัวหนึ่ง โอเค ค่อยรู้สึกมีเป้าหมายหน่อย วิสาที่ผมได้มาเยอะๆนะ ผมว่า ผมจะไปปั้น เป็น เอ่ออะไรนะ Lord Mage ไปเลยแล้วกันครับ Assassin นินจา ก็ทำเป็นนินจาไปเลย โอเค ไป ผมยังลังเลอยู่ว่าจะทำเป็น Lord Mage หรือว่าทำเป็น เอลฟิตดีนะครับ เพราะว่าน้องแต่ ด่านนี้คือแบบ โอ พี มาก โอ้คือโจรไม่ขึ้นให้เลยอะ ผมกำลังคิดว่าผมจะชิ่งไปทำ น้องเซลฟิตก่อนนะครับ กูไม่ไหวจัง เอาเป็น กดมาก่อนแล้ว โอ้ ได้อยู่ กดมาทำอะไรนี่ผมกดมาทำไมเนี่ย มา Assassin มาละ Assassin หนึ่งตัว นินจาสามตัว Assassin สามตัว ผมต้องทำ Spell Sword อีกสองตัว Enchanter Spell Sword ผมขึ้นได้ละหนึ่งตัว โอเค ก็ Enchanter ต้องใช้ Cleric โอเค ผมได้ Enchanter ละ เอ่อ ทำเป็น Avenger ก่อน โอเค จะได้ลงตัวเพิ่มได้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือ Spell Sword ตัวหนึ่ง ก็น่าจะครบแล้ว ซามูไรกับ Minister ซามูไรกับ Minister Minister ผมได้แล้วนะ โอเค เอ่อ เมดกดมาเลยแล้วกันนะฮะ ธนูมันเยอะไปจริงอะ มันจะเหลือซามูไร Spell Sword กับนินจา ไม่มาเลย เอาเผื่อไว้ฮิวแล้วนะ พิน damage เยอะมาก มาอยู่ครับ มาอยู่ครับ เออ มาอยู่แปลว่าไม่มา เดี๋ยว เออ ดูที เห็นไม่ชัดเลย Spell Sword เออ wave นี้ wave บอลแล้วอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ลองดูฮะ มี Assassin อยู่ น่าจะ สุดเท่ ไป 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 ไปอยู่นะฮะ อยู่ที่ Assassin ล้วนๆนะผมว่า ร้อย ชิวๆ อ่า สุ่ม อ่า ไม่ได้ ขายทิ้ง โอเค เพื่ออะไรเนี่ย อ่า ผมทำเป็นพีทเลยแล้วกัน ไหวแล้วกลัวแตก ทีนี้ บาบาเลียนขึ้นมาก่อน อีกสักรอบกันอ่ามามา มาทางไหนไปทางนั้นเลยเนี่ยโอ้ โหมาจริงอ่ะมาไม่หยุดเลยอ่ะ ไงดีอ่ะมัน มันก็อยากได้แต่ว่ามันมันไม่ไม่ควรมาตอนนี้อ่ะ สมุไรอ่ะโอ้ย ทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย เออ มา มานินจา ตบนะตบนะทีสเตอร์เดวิด เราทีนี้เราได้ประตูหนึ่งแล้ว ผมว่าผมจะชิ่งไปทำพวกตัวอื่นก่อนนะเดี๋ยวก่อนดูของผมขอดูของก่อนว่า เราพอไปไหนได้บ้าง ไฮสปิริตขึ้นมาได้แล้ว เออมองว่า ผมว่าจะไปทำเทฟิสตัวตัวหนึ่ง รูทบาบาเลียนชาแมนเอนชานอ่า บาเลียนเราได้แล้ว วีสามเราครบแล้วเราขาดวอล วอลล็อกสี่ตัว เราไม่ใช้แดนเซอร์ใช่ไหมไม่ใช้โอเคลุยเลย อืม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 ขอดู damage หน่อยผมก็ไม่เคยเรียกมันเหมือนกันนะอุ้ยคนเรื่องเหมือนกันนะแต่แต่บางไปหน่อยไม่หน่อยบางไปเยอะละ โอ้ยไม่ไหวอย่างเงี้ยผมว่าจะต้องทำใช้อีกตัวหนึ่ง damage มันดีจริงแต่ว่า ยืนไม่ไหวนะ ผมผมอยากกด spell ซอสอะกดมาก่อนแล้ว อืม เออผมว่าผมต้องยอมเสียนี้แล้วครับ Warrior รู้สึกจะไปทำเป็น Shaman ได้โอเค Shaman ปุ๊บ Shaman ปุ๊บโอเค Shaman Shaman ทีนี้ผมขาด ดูรูทผมได้แล้วนะรู้สึก อ่ะหายไปละ น่าจะถูกหล่อนละลายไปละผมต้องทำ Servant Spirit กับ โอ้ my god ผมมาทีนี้ หายไหมหายไหมอืออือโหบาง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 จัด คือรูปร่างน้องนี่มีโล่นะแต่เหมือนไม่มีเลย เออทำไงทีเนี่ย Lancer ขึ้นมาเยอะไปอะครับ บาทขึ้นมาอีก Shaman Shaman บาทโดด Cleric นะครับ อ่ะผมได้ Berserk ตัวหนึ่งละก็ยังดี Enchanter ใช้สปิริต พระ ไม่มา มันไม่มาจริงๆอ่ะ พอมันไม่มา มันก็ไม่มาเลยฮะ โอเค Cleric มาอีกตัวหนึ่ง ทำดูดขึ้นมา ไม่รู้ผมทำไปแล้วไงเป็น enchant โหเสียของเลยอะทีเนี้ย เออขายทิ้งก่อนละกัน อย่างนี้ต่อไปผมแย่นะฮะ โอ เค แล้วเดี๋ยวนะ ต้องทำพระใช่ พระ Cleric Enchanter Servant ขอทำซิลก่อนละกันนะครับ จะได้ เอาพายุมาไหล ทีนี้ผมขาด Servant อีกหนึ่งตัว ที่ผมทำเกินมาเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นหนึ่งอื่นแล้วกันนะ เอ่อ Enchanter ใช้ ผมว่าเรายังได้อยู่นะ อย่าอย่าให้แอร์ตายพอตอนเนี้ย มีตัวหนึ่งเป็นตัว damage ซิลนะ สูสีอยู่สองถึง damage โอเค ทีนี้ขาด Cleric กับสปิริต Cleric ก็คือปึ๊บ Cleric Enchanter Servant โอเค มาละ อุ่นใจ อุ่นใจ อุ่นใจระดับหนึ่งนะฮะ ส่วน Druid ผมจะผสมกับ Cleric สปิริตอีกทีหนึ่งเพื่ออัพพีทเลยนะฮะ ทีมนี้นี่คือ damage เต็มข้อ ล่อเต็มแข้ง ผมกดมาผมคิดถูกไหมเนี่ย โหแล้วดูอย่างยังน่ากลัวเลยครับ พระ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้โอ้เพลงบ่งบอกอายุเลย วาเดนอีกตัวหนึ่ง เอ่อเอาเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งครับ อ่ะผมได้วอร์เดนมาละ ผม ควรทำวาคิลี่ก่อนไหมเนี่ย ควรงั้นไม่ไหวละ แตกแน่ นี้เหลือไอ้ซัพพอร์เตอร์ซัพพอร์เตอร์อีกสองตัวทำอะไรดี Defender Highlander ได้อยู่นะ แต่ก็โดนเจ็บอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ อืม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  กันหมดอีก ใช้โอกาสโอเค ขึ้นมาอย่างนี้ตลอดเลย ยังยังไหวอยู่ครับไปต่อเลย โหแทงไม่ไหวนะวาคิลี่ แตกแล้ว สมุไรมาเหรอผมขอดูแป๊บสมุไรทำอะไรได้ สมุไรไปไหนต่อได้ โซอีเตอร์ ไปเป็นดาร์กลอร์ด เดมอนชาโด แต่ตอนนี้คือไม่ทันแล้วอะ กราฟิตมาแล้ว คืออย่าเพิ่งหาทำอยู่นิ่งๆ Invoker Warden ทิ้งตัวหนึ่งแล้วนะฮะ เอ้ยอีกตัวหนึ่ง เอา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  assassin ไปก่อน Invoker Invoker โอเคได้ Invoker แล้วขาดนี่ขาด Warden เสียงน้องเป่าแต่จะรุนแรงหน่อยนะครับมันก็รุนแรงจริงๆแหละ น้องเป่าเป็นพายุ เอ่อ Invoker Warden Bard Archer กับ อย่างเงี้ยแหละมันก็ไว้อย่างนี้นะ เอ่อสุ่มซะหน่อยหนึ่งรอบ ไม่ดี ก็ต้องลุยอะนะทำอะไรไม่ได้ มาหน่อยดีขอร้องไม่ไหวแล้วจะตุยแล้วเนี่ย อีกสองเวฟน่าจะถึงบอสแล้วนะ ถ้านายไม่มาเราก็ตายแล้วนะครับ ผมผม ผม โหทีเนี้ยมาคู่ขอบใจมากเพื่อน มา Archangel ผมมาแล้ว จะถึงเวลาปากแซบของเรา มาดาวแหลกลาน จริงๆเพื่อนๆยังไป adapt ได้นะ <laughs> ผมปั้นเอามันนะ แนะนำคือกลับเป็นน้องเซลฟิตนะครับ โห Defender มาตอนนี้ เออผมจำได้ว่าทำเป็น Spell Sword กับ Blacksmith นะ ทันไหมวะเนี่ย เออ ใช้สองยังไงก็ไม่ทันนะ ก็ถ้างั้นก็ปั้นแอดไปแล้วกัน พอใจ ซื้อซื้อยาก่อน ไปเบเบต้องเลย เวนเจอร์เลย แอสซัสซินนินจา ไม่ได้ไหนเวนเจอร์มันสามดาวป่ะกลัวนะ โอ้ยบอสกี่นาทีเนี่ยเนี่ย อ๋อ ริว เรียกมาทำไมเนี่ยทำอะไรไม่ได้ โอ้ตื่นเต้นจัง พยายามรีหาเลือดหายานะครับของกิน everything จิงกระเบล ห้าตัว สุดพีค มายันเวฟสุดท้าย Attack ในเว็บนี้ก็นี่ครับ Attack เรา โอเค เอ พี ใส่ โอเค ปล่อยให้ยับลูกพ่อ เตอร์ดิฟ ดิฟ โอ๊ยไม่ทัน แต่รอดนะฮะ รอดแต่มันง่ายอยู่ อุ้ยอุ้ย บอกมันเบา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 ได้เบา สบายอยู่ฮะได้อยู่ฮะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เคลียร์ challenge ทั้งหมด แล้วก็ ใช้ตัวแค่ห้าตัว แต่ห้าตัวก็ห้าดาวอะ เกือบหมดนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกด like กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจผมมากๆเลย วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ